ใครที่มีรถยนต์นะครับกล้องติดหน้ารถเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันตัวเองนะครับหรือว่าเอาไว้ตรวจจับอุบัติเหตุต่างๆหรือใครมาชนรถเราเนี่ยเราจะได้มีหลักฐานใช่ไหมครับแต่รู้ไหมครับว่าคุณประโยชน์ของเขาอีกหนึ่งอย่างก็คือช่วยลดเบี้ยประกันของรถยนต์ได้ด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราจะไปสมัครประกันรถยนต์สมัยนี้เนี่ยถ้าคุณมีติดกล้องเนี่ยเบี้ยจะถูกลงนั่นเองนะครับและวันนี้ครับผมมีแบรนด์กล้องหน้ารถตัวใหม่นะครับที่มันไม่ได้ใหม่มากเพราะว่ากล้อง Botslab เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่าเขาเริ่มมาบุกตลาดกล้องติดรถยนต์มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับกล้องติดหน้ารถนะครับจากทาง Botslab นะครับรอบที่แล้วผมเคยรีวิวเจ้าตัวกล้องวงจรปิดของทาง Botslab ไปแล้วนะครับเป็นกล้องที่ผมแอบพูดว่าอวยว่าแบบการ connect ดีที่สุดแล้วทุกวันนี้เนี่ยกลายเป็นผมมีเอาไว้วางเพิ่มที่ห้องนอนบ้านเอาไปวางตามจุดต่างๆอะไรใช้งานต่างๆแล้วเพราะว่าการเชื่อมต่อของเขารวดเร็วมากผมเคยใช้แบรนด์กล้องวงจรปิดนะครับที่มันเป็นยี่ห้อ2ตัวสีส้มขาวอะไรประมาณนี้เนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเชื่อมต่อได้ดูชัดนะตากล้องยิ้มแล้วรู้เลยว่ายี่ห้ออะไรนะครับก็ต้องบอกว่ามันดูได้แต่มันก็จะมีข้อติอยู่หนึ่งอย่างคือมันเชื่อมต่อช้าในบางครั้งบางครั้งก็เชื่อมต่อเร็วบางครั้งก็เชื่อมต่อช้าผมก็ พอรับได้แหละแต่พอมันมีอะไรที่มันดีกว่าเราก็อยากอัปเกรดนะครับนั่นก็คือทาง Botslab นั่นเองที่ผมมีในส่วนของตัวกล้องที่ผมเคยรีวิวไปใช้แล้วประทับใจมากรอบนี้ก็เลยกะจะมาลองในส่วนของตัวกล้องที่มันเป็นติดรถยนต์กันบ้างโดยกล้องของทาง Botslab เนี่ยผมบอกเลยนะว่าราคาเนี่ยโคตรถูกครับตัวเริ่มต้นตัวนี้ครับเป็นรุ่น HK 30 มันจะมีแค่ตัวกล้องหน้าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,599 บาทนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติใครแบบว่าอยากได้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังตัวนี้ครับ G500H Pro ราคาอยู่ที่ 3,099 บาทตัวนี้ก็ถือว่าไม่แพงสเปคทั้ง2ตัวผมบอกเลยนะครับไม่ธรรมดาผมขอรีวิวในส่วนของตัว G500H ก่อนละกันตัว G500H เนี่ยตัวกล้องมันจะมาเป็นรูปแบบนี้นะครับอย่างกับกล้องเขาเรียกว่าอะไรนะกล้อง Action Camera หรือว่าไม่รู้ดิแต่เอาเป็นว่ามันใหญ่มากแล้วกันตัวนี้ G500H ของเขาเนี่ยมีเลนส์ที่เรียกว่าใหญ่มากเป็น AI Camera ด้วยนะครับนี่แล้วก็ตัวเลนส์ตรงนี้บิดปรับได้ครับก็คือสามารถปรับมุมก้มมุมเงยเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะว่าเวลาที่เราติดตัวกระจกหน้ารถอ่ะเราจะไม่ได้ติดตรงกลางตัวนี้ก็สามารถบิดปรับได้นะครับโดยตัวเซ็นเซอร์ที่เขาใช้งานเนี่ยจะเป็น Sony Starvis นะครับ IMX 335 นะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวรูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ f 1.8 ด้วยกันความละเอียดของตัวกล้องหน้าอยู่ที่ 3K ตามที่เขามีเขียนเอาไว้เลยนะครับตัวนี้กล้องมีความละเอียดอยู่ที่ 3K ความชัดเนี่ย 2592 คูณ 1944 มุมมองกว้างอยู่ที่ 140 องศานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องหลังจริงๆเขาจะมีมาให้ด้วยนี่ครับ งานวัสดุดูดีเลยสำหรับตัวกล้องหลังบางตัวกล้องหลังเนี่ยอารมณ์แบบแถมไปทีอ่ะขอแค่ให้มันมีนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ Full HD เลย 1920 คูณ 1080 นะครับ เป็นแบบ 120 องศา โดยตัวกล้องตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า จะไม่มีแบตเตอรี่ built-in เข้ามานะครับ จะเป็นตัว super capacitor ดังนั้นมันจะไม่ระเบิด ถ้ารถคุณจอดตากแดดบ่อยๆอ่ะอันเนี้ยจบไม่ต้องกลัวแบตบวมนะครับ แล้วพวกฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆของตัวกล้องติดหน้ารถเนี่ยเขามีมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว G sensor รับแรงกระแทกเผื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุเงี้ยไฟล์พวกนั้นจะโดนล็อกเอาไว้ไม่ให้โดนลบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว GPS built in เข้ามาให้แล้วที่สำคัญเลยเขามีตัวระบบ ADAS ซึ่งตัวระบบ ADAS ของกล้องตัว Botslab ตัวนี้เนี่ยครับเขาสามารถ detect ได้ทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันเลย คือ 1 มีคนเดินมาตัดหน้าหรือคนเดินใกล้ๆตัวกล้องจะร้องเตือนนะครับ 2 รถกำลังจะชนคันหน้าด้วยความเร็วที่คิดว่ามันจะชน มันก็จะมีการร้องเตือนแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ 3 จอดติดไฟแดงคันหน้าขยับแต่เรายังไม่ขยับสักทีเขาก็จะมีร้องเตือนนะครับทำให้เรารู้ว่าเราควรที่จะต้องขยับรถแล้ว อันนี้ถือว่าดีมากนะครับเขาจะมีอุปกรณ์ตัวนี้แถมมาให้ภายในกล่องนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวที่แปลงช่องจุดบุหรี่นะครับให้เป็นตัว USB Type A เพื่อที่จะจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง มันก็จะเป็นตัวสาย Type A to Type C นะครับตัวนี้ผมต้องบอกก่อนอันนี้เป็นรุ่นเทพของเขารุ่นรองเนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับตัวรุ่นรองของเขาเนี่ยจะมาแค่กล้องหน้าตัวเดียว ตัวนี้จะเป็นเซนเซอร์ SC 3338 นะครับซึ่งกล้องหน้าของเขาจะมีค่า f อยู่ที่ 1.9 ความกว้างอยู่ที่ 140 องศา แล้วก็ความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ 2K ตัวนี้ได้ 3K ตัวนี้ได้ 2K ก็คือจะอยู่ที่ 2,304 คูณ 1,296 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะไม่ใช่ super capacitor ผมพูดตรงๆ ถ้าสมมติคุณเป็นคนที่จอดรถภายในบ้านอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ใช้ตัวนี้ถือว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าสมมติคุณชอบจอดตากแดด คุณชอบแบบอยู่กลางแจ้งแทบตลอดเวลา ผมแนะนำมาเล่นตัวนี้ดีกว่า เพราะตัวนี้จะอึดกว่า มันเป็นแบบ super cap มันจะทนกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวคำสั่งเสียงอะไรพวกนี้มีเหมือนกันนะครับ เช่นเราสั่งแบบ take photo กล้องตัวนี้มันจะถ่ายรูปให้เลยนะครับ 1499 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์กันเล็กน้อยแล้วกัน ตัวรุ่นเล็กเนี่ยมีช่อง Micro USB Type A นะครับ มีปุ่ม Reset มีช่องใส่ Micro SD card มีรูไมโครโฟน แล้วก็มีปุ่ม Power ที่เหมือนเอาไว้เปิดปิดนะครับ อันนี้สำหรับรุ่นเล็ก ส่วนตัวใหญ่อันนี้บอกเลยมีอะไรให้เล่นเยอะครับ ด้านบนจะมีช่องสำหรับการเชื่อมต่อไปสายด้านหลังได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิด พร้อมทั้งในส่วนของตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงสำหรับเมนูนะครับ ด้านล่างตรงนี้มีช่องใส่ micro SD card มีรูลำโพงนะครับ แล้วก็ช่องด้านบนก็จะเอาไว้สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ตัวยึดแล้วก็จ่ายไฟให้กับตัวกล้องเนาะ และที่สำคัญเลยอีกหนึ่งอย่างสำหรับกล้องตัวนี้คือหน้าจอ ตัวนี้มีหน้าจอไซส์ขนาด 3 นิ้วนะครับ ก็จะค่อนข้างใหญ่นิดนึง เอาเป็นว่ากล้องเนี่ยไม่ต้องไปดูอะไรเยอะครับ ดีไซน์ไม่ต้องไปสนใจเยอะหรอก เพราะสุดท้ายติดที่รถก็แทบมองไม่เห็น เราไปลองติดตั้งแล้วมาลองดูคุณภาพกล้องตัวนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปชมกัน ก็มาติดตั้งในรถยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผ่านมาประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมได้ลองทดสอบลอง test ลองใช้งานอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วก็ขอมารีวิวก่อนเลยอย่างแรกการเชื่อมต่อเข้ากับแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ very easy อีกแล้ว โอ้โห เชื่อมต่อง่าย อันนี้ผมเคยชมมาตั้งแต่ตอนที่ผมรีวิวกล้อง IP Camera ของทาง Botslab นะครับ ถ้าสมมติใครอยากจะรู้อ่ะไปลองซื้อใช้งานดูแล้วลองเปรียบเทียบกับตัวที่เพื่อนๆลองใช้งานมาก่อนหน้า ผมกล้าพูดเลยว่าเชื่อมต่อเร็ว เชื่อมต่อเสถียรแล้วก็แบบไม่มีปัญหาจุกจิกเลยในการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ถือว่าชอบมากเนาะก็ ตัวนี้ในมือถือผมมี add ไว้ 2 อันนะครับ ก็ Botslab HK 30 กับตัว G 500 นะครับผมนี่ก็จะมี 2 ตัวผมขอเอาตัว G 500H แล้วกันเพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ เข้าไปดูในแพร่ภาพสดครับปั๊บ เชื่อมต่อโคตรเร็ว ง่ายมากนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนี่มาเรียบร้อย มีตัวหน้าปัดไมล์ความเร็วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น interface สวยงาม แล้วก็มีบอกว่าระดับความสูงจากระดับน้ำทะเล ตอนนี้ก็สูงประมาณ 16-17 เมตรนะครับอ่ะการบันทึกหน้าจอภาพหน้าจอด้านหน้าถ้าสมมุติผมจะสลับไปกล้องหลัง สามารถสลับได้เลยนะครับ แล้วก็มีบอกหน่วยความเร็วลัติจูดลองติจูดวันที่เวลา อันนี้ก็จะมี sync บอกไว้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว GPS ตัวนี้เราสามารถ ให้มันทำ map ในส่วนของตัวเส้นทางเดินรถได้นะครับพอกดเข้ามาปั๊บมันจะแสดงแผนที่นะครับว่าเราขับจากตรงไหนอันนี้ผมขับมาจากรังสิตใช่ไหมแล้วก็ไปตรงแถวบางกะปิ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมีการบันทึกแบบ emergency ก็อาจจะเป็นการชนหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนกับการตกหลุมแล้วกระแทกนะครับ เนื่องจากว่าผมตั้งเอาไว้แบบเรียกว่า record เน้นไวอ่ะเนี่ยสมมติผมอยากจะดูใช่ไหมผมก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะมีบอกเนี่ยบันทึกปึ๊กเมื่อกี้รถผมสั่นนะครับผมอ่ะหรืออาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น emergency ที่เวลามันมีรถกระแทกมันก็จะบันทึกเก็บเอาไว้ อันนี้ถือว่า ดีมากนี่มีการบันทึกเสียงไว้ด้วยนะครับ ถือว่าทำให้เรารู้ว่ารถเกิดเหตุตรงไหน ชนตรงไหน มีหลักฐานครบทั้งหมด แล้วเราขับด้วยความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่ ระยะทางในการขับกี่กิโล กี่นาที record ไว้หมดเลยสำหรับในส่วนของตัวฟังก์ชัน GPS Playback ครับ ทีนี้มีทำอะไรได้อีกนะครับ เข้าไปตั้งค่าตัวเลือกแล้วกัน ตั้งค่าตัวเลือกตัวนี้นะครับ จะมีบันทึกเสียงได้ ความเร็วเอาแบบไหนนะครับ โลโก้วิดีโอเอาไหมนะครับผมแล้วก็ระดับของเสียงลำโพงดังแค่ไหน ไม่ทำงาน setting ไฟล์ time lapse เปลี่ยนรหัส Wi-Fi ความไวต่อการบันทึกฉุกเฉิน อันเนี้ยมีหมดนะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่ผมได้ใช้งานและรู้สึกว่าแอบชอบก็คือฟังก์ชันตัวตั้งค่า ADAS ครับ ทุกครั้งที่เวลาใช้ตัวตั้งค่า ADAS นะครับ มันก็จะมีตั้งค่าแจ้งเตือนระยะห่างรถ สมมติผมขับไปจี้เขาเกินไปเนี่ยมันก็จะมีเด้งแจ้งเตือนว่ารถเข้าใกล้คันหน้ามากเกินไปแล้วนะครับ หรือเป็นการเตือนเริ่มต้นรถยนต์ด้านหน้าก็คือรถด้านหน้ามันมีการเคลื่อนไปด้านหน้าแล้วนะครับ เฮ้ย เรายังไม่ไปสักทีกล้องมันก็จะบอกว่ารถยนต์ด้านหน้ามีการเคลื่อนไหวนะครับ ก็ทำให้เราแบบขับต่อไปได้เลย อันนี้ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะเป็นการเตือนการชนคนเดินเท้า อันนี้ฟังก์ชันตัวนี้อันนี้ผมขอพูดเลยแล้วกัน มันแอบจะมี bug นิดหน่อยตรงที่กล้องมันจะ detect มอเตอร์ไซค์เป็นคนเดินทุกครั้ง ดังนั้นทุกครั้งที่มีมอเตอร์ไซค์มาอยู่ด้านหน้า ทุกครั้งที่มีมอเตอร์ไซค์มาแทรกเลนเรา ทุกครั้งที่มีมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆที่กล้องมันจับเห็นอ่ะ กล้องมันจะ detect ว่ามีคนเดินอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ผมก็มองว่ามันอาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือหลายคนอาจจะรำคาญ เฮ้ยอะไรเนี่ยมันไม่เห็นมีคนเดินเลยรำคาญตลอดเวลา แต่ข้อดี อันนี้ผมว่ามันเป็นข้อดีสำหรับผมแล้วกัน มันเตือนทุกครั้งว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าทำให้เราระมัดระวังได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็อันเนี้ยจะมีทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ เอางี้ เดี๋ยวเราไปลองดูภาพกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัว Botslab ตัวนี้เนี่ยภาพเป็นยังไงทั้งกลางวันและกลางคืนไปชมกันครับ ก็สำหรับภาพในส่วนของตัวกลางวันนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง Botslab G500H นะครับที่มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังอันนี้บอกเลยว่าโอ้โห Amazing มาก ภาพโคตรชัดก็ไม่แปลกใจหรอกตัวเลนส์มันกว้างขนาดนี้ แล้วก็ มีในส่วนของตัวค่า F รูรับแสงที่แบบกว้างมากนะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวเลนส์เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเลนส์มันค่อนข้างใหญ่นะครับทำให้รับภาพได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในส่วนของตัวภาพกล้องหลังกลางวันอันนี้แอบแบบดีเกินราคาอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนว่ากล้องหลังเนี่ย ฟิล์มรถผมมันค่อนข้างมืดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูตอนกลางคืนกันต่อนะครับสำหรับตอนกลางคืนเนี่ยกล้องหน้าถือว่าเก็บรายละเอียดยังคงมองเห็นป้ายอะไรต่างๆ ได้เป็นอย่างดีอยู่นะครับถ้าสมมติรถไม่ไกลเกินเนี่ยสามารถอ่านป้ายทะเบียนได้ แต่กล้องหลังก็ย่ำแย่เหมือนเช่นเคยที่ผมเคยรีวิวทุกกล้องนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจครับรถยนต์ผมฟิล์มหลัง 8-90 เลยทีเดียวนะครับ 8-90% แสงแทบส่องผ่านไม่ได้นะครับส่วนต่อมาเรามาลองดูรุ่นเล็กกันนะฮะสำหรับเจ้าตัว Botslab ที่มีแค่กล้องหน้ากล้องเดียว กลางวันเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่มองรู้เรื่องใช้งานได้ดีนะครับส่วนการอ่านป้ายต่างๆนะครับก็เรียกว่าสามารถอ่านได้อย่างว่าแหละโอ้โหความละเอียดมัน 2K นะครับยังไงมันก็ต้องอ่านได้อยู่แล้วภาพอะไรต่างๆค่อนข้างเคลียร์ชัดใสแต่พอมาลองดูภาพกลางคืนกันครับอันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะครับว่ามันไม่สามารถสู้รุ่นพี่ได้ด้วยค่า F ก็ตามทีด้วยเซ็นเซอร์ก็ตามทีแต่มันก็ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งสามารถมองเห็นเหตุการณ์สามารถเห็นว่ารถยนต์คันนี้มองเห็นว่ารถยนต์สีนี้อะไรต่างๆนะครับป้ายทะเบียนอาจจะพอมองเห็นคลำๆได้แต่ว่าไม่ได้คมชัดเหมือนตัวรุ่นพี่นั่นเอง โอเค ก็เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง Botslab ในวันนี้นะครับผมมองว่าก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับในส่วนของตัวคุณภาพในส่วนของตัวภาพนะครับที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปใครที่แบบเคยหงุดหงิดกับการใช้งานกล้องยี่ห้ออื่นเชื่อมต่อยากเชื่อมต่อช้าเนี่ยยี่ห้อนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์คุณได้ดีมากที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมลอง test มาก็ใช้งานโอเค ส่วนสายไฟที่คุณไปเห็นน่ะอันนี้ผมไม่ได้เก็บเพราะว่าผมติดตั้งเพื่อทำการทดสอบ 2 ตัวให้เห็นกันนะครับแต่ถ้าเวลาคุณใช้งานจริงคุณก็ติดตั้งซ่อนสายอะไรต่างๆไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีเลยกับราคาค่าตัวที่จับต้องได้1,000 กว่าบาทกับ 3,000 กว่าบาทซื้อกันได้อยู่แล้วนะครับใครมีรถยนต์ก็แนะนำควรจะต้องมีกล้องติดรถยนต์อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ